Give it to me like.
สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นามานำเสนอรถ TOYOTA FORTUNER นะคะ เครื่อง สามพัน ตัว V นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลย คันนี้เป็น โฟร์ Wheel นะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะด้านหน้าและก็กระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง สามพัน VN Turbo นะคะ บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ สองจุดเลย มาพร้อมชุดแต่งแล้วก็ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ เป็นยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เหมาะกับตัวรถเลยนะคะ มีบันไดขึ้นลงนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ อ่า ไปชมรอบๆคันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ เป็นตัว V นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ สำหรับ FORTUNER คันนี้นะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ สำหรับภายในนะคะ ภายในจะเป็นสีเบจนะคะ แต่งด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับลดเสียงวิทยุได้เลยนะคะ หน้าจอนะคะ จะเป็นแบบทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ เป็น แอร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะคะ ขับขึ้นเขาสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เบาะด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ เบาะสวยงามเลยนะคะ สำหรับเบาะคนขับนะคะ เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องของ TOYOTA FORTUNER คันนี้นะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ แผ่นเพจสวยมอกเนียนกริบเลยนะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ คานหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยถูกถอดทำสีแต่อย่างใดแน่นอนจ้า สำหรับ TOYOTA FORTUNER นะคะ เครื่อง สามพัน ตัว V เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ย้ำนะคะ ห้าแส สนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกรถศูนย์บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ ผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ แปดสิบสี่ งวด งวดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ลูกค้าสามารถส่งเอกสารเข้ามาให้เราตรวจสอบก่อนได้นะคะ เอกสารง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ออกรถศูนย์บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถกับทางโชว์รูมรถบ้านสมชายเช่นเดียวกันนะคะ เบอร์โทรนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับรถบ้านสมชายด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ